เด็กหญิงตัวน้อยแอบฉวยโอกาสตอนที่พ่อแม่ไม่ทันสังเกตแอบหยิกขาพี่สาวของเธอแต่ไม่ว่าเธอจะออกแรงบีบแค่ไหนพี่สาวของเธอก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยทำให้เธอรู้สึกงุนงงสงสัยเป็นอย่างมากเธอจึงไปเก็บเศษแก้วมาแล้วฉวยโอกาสตอนที่พ่อแม่ไม่ทันสังเกตแอบใส่เศษแก้วลงไปในรองเท้าของพี่สาวอยากจะดูว่าพี่สาวจะมีปฏิกิริยายังไงปรากฏว่าพี่สาวที่ป่วยเป็นออทิสติกรุนแรงดูเหมือนจะรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างเริ่มมีอาการกระวนกระวายเดินไปเดินมาและกระทืบเท้าอยู่บนพื้นไม่หยุดโชคดีที่พ่อแม่สังเกตเห็นความผิดปกติได้ทันเวลารีบถอดรองเท้าของเธอออกดูก็ถึงกับต้องสูดหายใจเข้าลึกด้วยความตกใจเห็นเศษแก้วในรองเท้าบาดเท้าจนเลือดไหล แต่พ่อแม่คิดแค่ว่า เศษแก้วในรองเท้าเป็นแค่อุบัติเหตุไม่ได้สงสัยน้องสาวเลย พอได้ใจน้องสาว ก็ยิ่งได้ใจใหญ่ เธอพาพี่สาวไปที่ลานกว้างของหมู่บ้านต่อหน้าเพื่อนๆหยิกพี่สาวเล่นอย่างไม่เกรงใจเจ้าดำเห็นเหตุการณ์สนุกสนานนี้ก็เข้าไปเปิดแขนเสื้อพี่สาวขึ้น แล้วเลียนแบบเด็กผู้หญิงหยิกพี่สาวไปหนึ่งทีปรากฏว่าไม่ว่าจะออกแรงแค่ไหนก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยจริงๆตั้งแต่นั้นมาเสี่ยวเฮยกับเด็กหญิงตัวน้อยก็กลายเป็นเพื่อนสนิทที่ตัวติดกันเมื่อมีเวลาว่างพวกเขาก็จะวิ่งไปในป่าทำเรื่องแปลกๆสนุกๆด้วยกันวันหนึ่งเสี่ยวเฮยเห็นแมวป่าเขาจึงจับแมวป่าตัวนั้นแล้วพาแมวป่าขึ้นไปบนชั้น เจ็ดต่อหน้าเด็กหญิงโยนแมวลงไปอย่างโหดเหี้ยมแต่พวกเขาไม่คิดเลยว่าแมวเก้าชีวิตที่ตกลงมาจากตึกจะแค่ขาหักแล้วลุกหนีไปได้เมื่อพวกเขาวิ่งลงมาจากตึกแมวก็หายไปแล้ว เสี่ยวเฮยจึงตามรอยเลือดไปที่ห้องใต้ดิน และเจอแมวที่ใกล้ตายอีกครั้งเราจะฆ่ามันไหม อย่า แกได้ยินไหม จนกระทั่งตอนนี้เด็กหญิงตัวน้อยก็เพิ่งรู้ตัวว่าเจ้าดำน้อยที่อยู่ตรงหน้าโหดเหี้ยมและเลือดเย็นยิ่งกว่าที่เห็นและตอนนี้เธอก็เพิ่งเห็นธาตุแท้ของเจ้าดำน้อยเห็นได้ชัดว่ามันสายไปเสียแล้วเด็กชายคุกเข่าลงกับพื้นจ้องมองฝาขวดในมือเด็กหญิงบอกว่าเขาสามารถดีดมันให้กระเด็นได้โดยไม่ต้องสัมผัสเด็กหญิงคิดว่าเขาคุยโวแต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือในจังหวะที่ฝาขวดกำลังจะตกเด็กหนุ่มเพียงแค่ปลายตามองก็สามารถดีดฝาขวดให้กระเด็นออกไปโดยไม่เห็นว่าเขาทำอย่างไรเด็กหญิงจึงเพิ่งเข้าใจน้องคนนี้มีพลังวิเศษนี่นาแล้วเธอก็เก็บฝาขวดกลับมาเพื่อดูว่าตัวเองมีพลังวิเศษเหมือนน้องคนนั้นหรือเปล่าเธอเลยลองทำตามวิธีของน้องคนนั้นดูแต่กลับพบว่าตัวเองทำไม่ได้เลยจากนั้นอีตาเหมือนค้นพบดินแดนใหม่พาน้องคนนั้นกลับไปที่ลานเล็กๆตั้งใจจะให้เพื่อนๆคนอื่นดูพลังวิเศษของน้องเขาสิ่งที่อีตาไม่คาดคิดก็คือพี่สาวของเธอที่เป็นออทิสติกกลับมีพลังวิเศษเหมือนกับเสี่ยวไฮเกอร์พี่สาวควบคุมจานร่อนกลางอากาศทำให้จานร่อนหมุนวนอยู่บนพื้นไม่หยุดตอนนั้นเหมยห้าวที่อยู่ข้างๆบอกเธอว่าถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วฉันก็มีพลังวิเศษเหมือนกันเรื่องนี้ทำเอาอีตาหงุดหงิดใจมากเล่นมาตั้งนานกลายเป็นว่ามีแค่เธอที่ไม่มีพลังวิเศษแต่พลังวิเศษของฮาวเมกับเสี่ยวไฮเกอร์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเธอยืนอยู่ไกลๆก็สามารถได้ยินความคิดของคนอื่นได้ดังนั้นเพื่อทดสอบพลังวิเศษของฮาวเมอีตานึกถึงเกมสนุกๆเกมหนึ่งเธอให้ฮาวเมยืนอยู่ที่เชิงเขาลองทายสิว่าเธอกระซิบอะไรข้างหูพี่สาวแล้ววินาทีถัดมาน้องสาวตัวดีก็ไม่ทำให้ผิดหวังตะโกนสิ่งที่อีตาพูดออกไป พี่ชายเป็นไอ้โง่ ทว่าทันทีที่เธอพูดจบ ร่างของเธอก็ถูกแรงที่มองไม่เห็นดีดกระเด็นออกไป ต่อมาหินก้อนหนึ่งก็พุ่งเข้าหาอีตา โชคดีที่อีตาตอบสนองทันและหลบได้ เมื่อตั้งสติมองดู เด็กชายก็พุ่งเข้ามาด่าทอ บอกว่าพวกเธอไม่ควรด่าเขาว่าไอ้โง่ เห็นได้ชัดว่าเด็กชายกำลังจะเข้าไปสั่งสอนหาเมย พี่สาวก็ลุกขึ้นยืนขวางเด็กชายไว้ทันที และเริ่มประลองฝีมือกับเด็กชาย ทั้งสองฝ่ายเริ่มใช้พลังพิเศษอย่างลับๆ พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน โชคดีที่พลังพิเศษของพี่สาวเหนือกว่า เธอหักต้นไม้ใหญ่ด้านหลังในทันที เมื่อเด็กคนนั้นเห็นแบบนั้นก็ไม่กล้าบุ่มบามอีก ได้แต่รีบเดินจากไปด้วยความอับอาย จนกระทั่งตอนนี้น้องสาวถึงเพิ่งสังเกตเห็นว่า ตอนที่ต้นไม้หักเมื่อครู่ เศษไม้ได้ทิ่มเข้าไปที่ต้นขาของพี่สาว พวกเธอจึงทะเลาะกับเด็กชายอย่างรุนแรง เด็กชายผู้มีศักดิ์ศรีถูกทำร้ายอย่างหนัก ตั้งใจจะกลับบ้านไปดื่มโค้กเพื่อระบายความโกรธ แต่ใครจะไปคิดว่า แม่จะตบหน้าเขาโดยไม่มีเหตุผล ดังนั้นเมื่อแม่กำลังทำอาหาร เด็กชายจึงแอบใช้พลังวิเศษของเขา ตั้งใจจะแกล้งแม่ให้ตกใจ ผลปรากฏว่าแม่ไม่เพียงแต่ตกใจมาก ยังรีบหันไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผลที่ได้ก็เป็นไปตามคาด แม่ยังโดนหม้อร้อนๆลวกมืออีก เมื่อเด็กชายเห็นสภาพหน้าอายของแม่ ก็อดขำไม่ได้ ทำเอาแม่โกรธมาก ด้วยความโมโหเธอจึงพุ่งเข้าไปจะตีเด็กชาย การชนที่ไม่คาดคิดนี้ทำให้แม่หมดสติไปในทันที ยังไม่จบแค่นั้น จากนั้นเด็กชายก็ทำหม้อร้อนบนเตาคว่ำลง ทำให้น้ำมันร้อนๆไหลลงมา กล้าทำเรื่องร้ายแรงแบบนี้ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ น้องชายดูเหมือนจะรู้ตัวว่าทำเกินไปหน่อย รีบหาผ้ามาเช็ดเลือดที่หัวของแม่ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดรอยแผลไฟไหม้ จากนั้นน้องชายก็นั่งลงอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาว กำลังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป แม่ก็ฟื้นขึ้นมาจากอาการหมดสติกระทันหัน บอกให้น้องชายรีบเรียกรถพยาบาลให้ แต่ตอนนี้น้องชายดูเหมือนจะคิดอะไรออก จนกระทั่งฟ้ามืดเขาก็ยังไม่โทรไป สุดท้ายแล้วจุดจบของแม่เขาก็เป็นอย่างที่คาดไว้ ตั้งแต่นั้นมา เด็กชายที่มักถูกเพื่อนนักเรียนคนอื่นรังแก ก็กลายเป็นคนเลือดเย็นโดยสมบูรณ์ ทุกคนที่เคยรังแกเขามาก่อนล้วน ไม่มีจุดจบที่ดี และเขาไม่เคยต้องลงมือเองเลย เขาแค่ใช้พลังพิเศษนิดหน่อย ฉันสามารถควบคุมคุณลุงข้างบ้านด้วยพลังจิตได้ บนสะพานลอยที่เพื่อนร่วมชั้นเดินกลับบ้าน เมื่อเพื่อนเดินผ่านมา ฉันก็จะควบคุมคุณลุงให้แอบโจมตีจากข้างหลัง บางครั้งฉันก็ยืนอยู่ไกลๆริมสนาม แค่เหลือบมอง ก็ทำให้เด็กผู้ชายที่เคยรังแกฉันกระดูกหักได้ทันที โชคดีที่ตอนนี้ ห้าวเมื่อที่ก็มีพลังอ่านใจเหมือนกันรับรู้ถึงเรื่องทั้งหมด จึงวิ่งเข้ามาอย่างกล้าหาญเพื่อหยุดเด็กชาย พี่ชายยังคงใช้พลังพิเศษในทางที่ผิด แต่ไม่คาดคิดว่าเด็กชายจะใช้พลังพิเศษอีกครั้ง ไม่เพียงแต่ใช้ก้อนหินโจมตีที่ท้องของห้าวเมย เขายังใช้พลังจิตบีบคอเธออีกด้วย แต่ในช่วงเวลาคับขันนี้ อี้ตาที่ยืนอยู่ข้างๆทนดูต่อไปไม่ไหว ผลักเด็กคนนั้นล้มจากข้างหลัง ทำให้น้องสาวรอดตายอย่างหวุดหวิด แต่ตอนนี้เด็กคนนั้นเปลี่ยนไปมากแล้ว ใครกล้าต่อต้านเขา คนนั้นก็จะกลายเป็นเป้าหมายต่อไปของเขา แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไรอี้ตา พี่สาวก็เหมือนจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง วิ่งมาทันเวลาพอดีทำให้เด็กเกเรคนนั้นตกใจกลัวจนหนีไป ทำให้เด็กคนนั้นโมโหวิ่งร้องให้กลับบ้าน ตอนแรกเขาคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแล้ว จะไม่มีใครกล้ามาต่อกรกับเขาอีก แต่ตอนนี้กลับมีพี่ผู้หญิงที่แข็งแกร่งกว่าเขาโผล่มาอีก ในเมื่อตอนนี้เขาทำอะไรอีตาไม่ได้ แต่ถ้าเขาจะจัดการกับน้องสาวที่ไม่มีใครปกป้อง มันก็ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ แล้วเขาก็ใช้พลังวิเศษของเขาอีกครั้ง ควบคุมแม่ของห่าวเม่ยโดยตรง ทำให้เธอเกิดภาพหลอน มองเห็นห่าวเม่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว เธอยกมีดขึ้นโดยไม่รู้ตัว และฆ่าห่าวเม่ยผู้โชคร้ายด้วยมือของแม่เธอเอง ส่วนอีตาที่มาร่วมงานศพของห่าวเมย เขามองปราดเดียวก็รู้ว่าเรื่องนี้ต้องเป็นฝีมือของเสี่ยวไห่เกินแน่ๆ ถ้าเธอยังไม่หาวิธีจัดการกับมัน มันต้องกลับมาทำร้ายครอบครัวเธออีกแน่ เด็กหญิงหลอกเพื่อนสนิทของเธอที่ชื่อเสี่ยวเฮยไปที่สะพานลอย แล้วฉวยโอกาสตอนที่เขาไม่ทันระวังตัว แอบย่องไปด้านหลังเขาเงียบๆ กำลังจะผลักเสี่ยวเฮยตกลงไป บังเอิญมีป้าคนหนึ่งเดินผ่านมา ป้าตั้งใจจะเตือนให้พวกเขาระวัง แต่เด็กหญิงตัวน้อยที่รู้ดีว่าตัวเองมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ก็ไม่สนใจป้าที่อยู่ข้างๆ และในที่สุดก็ผลักเสี่ยวเฮยตกสะพานลอย แต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือ หลังจากเสี่ยวเฮยที่ดวงแข็งร่วงลงมาจากสะพานลอย เขาก็แค่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ถึงกับเป็นอันตรายถึงชีวิต ส่วนเด็กหญิงก็ตกใจรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า ด้วยความตื่นตระหนกเธอจึงเก็บเศษแก้วที่อยู่บนพื้นขึ้นมา กลัวว่าเจ้าเหมียวจะตามมาแก้แค้นเธอ แต่เจ้าเหมียวที่มีพลังวิเศษ แค่กรอกตาไปมา เด็กหญิงก็ตกอยู่ในภวังค์ทันที เธอเห็นเงาดำสูงใหญ่กำลังเดินเข้ามาหา ตกใจจนถอยหลังกรุบแต่เธอไม่รู้ว่าตัวเธอในความเป็นจริง ตอนนี้ได้ถอยหลังไปอยู่กลางถนนแล้ว รถกำลังจะพุ่งชนเข้ามา เด็กหญิงตัวน้อยกำกระจกแน่นด้วยความตื่นตระหนก แต่กลับบาดมือตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ความเจ็บปวดแสนสาหัสทำให้เธอรู้สึกตัวขึ้นมาทันที จากนั้นเธอก็กระโดดหลบ ถึงแม้สุดท้ายจะขาหักไปข้างหนึ่ง แต่ก็ยังรอดชีวิตมาได้ เจ้าดำยังคงต้องการใช้พลังพิเศษอีกครั้ง ต้องการฆ่าน้องสาวตัวน้อยจากระยะไกล ในช่วงเวลาคับขันพี่สาวก็เข้ามาปกป้อง ช่วยน้องสาวป้องกันการโจมตีของปีศาจร้าย น้องสาวตัวน้อยเห็นพี่สาวที่เป็นออทิสติกไม่อยู่บ้าน ก็รีบร้อนอยากลงไปข้างล่างเพื่อตามหา แต่เฝือกที่ขาเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนไหว ในช่วงเวลาอันตราย น้องสาวตัวน้อยก็กรีดร้องออกมา เด็กหญิงตัวน้อยกรีดร้องออกมา ปูนปลาสเตอร์ก็แตกออกอย่างไม่ทราบสาเหตุ เธอจึงค้นพบว่าตัวเองก็มีพลังพิเศษ เด็กหญิงตัวน้อยรีบวิ่งลงบันไดไป ในขณะนั้นพี่สาวของเธอกำลังต่อสู้กับตัวร้ายอยู่ เด็กหญิงตัวน้อยรีบวิ่งไปจับมือพี่สาว พลังพิเศษของทั้งสองคนรวมกันในทันที ทรายใต้เท้าเริ่มยุบตัวลงอย่างเห็นได้ชัด ทันใดนั้นก็เกิดระลอกคลื่นขึ้นบนผิวน้ำ แต่คนรอบข้างกลับไม่รู้สึกถึงความผิดปกติใดๆ หลังจากการต่อสู้อย่างดุเดือด เสี่ยวเฮยที่โดดเดี่ยว ก็ไม่อาจต้านทานพลังของพี่น้องสองคนได้ จากไปอย่างเงียบๆ ตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่มีเหตุการณ์ฆ่าคนแถวนี้เกิดขึ้นอีกเลย